สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอัชราปุณพิทักษ์หรือไอซ์นะคะ วันนี้ไอซ์ก็จะมาแนะนำเส้นทางใน Google Map จากบ้านของไอซ์ไปยังมหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาลัยเขตชลบุรีกันนะคะ ก่อนอื่นไอซ์ขอแยกเป็น 3 เส้นทางค่ะ เส้นทางที่ 1 คือเส้นทางที่ใช้เวลา 44 นาที ระยะทางประมาณ 38.5 กิโลเมตร เส้นทางที่ 2 คือเส้นทางระยะประมาณ 48 นาที ระยะประมาณ 33.2 กิโลเมตร และเส้นทางที่ 3 คือเส้นทางที่ใช้เวลา 56 นาที ระยะประมาณ 48.1 กิโลเมตรค่ะ โดยปกติแล้วไอซ์จะใช้เวลา 44 นาที เพื่อเป็นเส้นทางหลักที่ไอซ์สำหรับการเดินทางมาเรียนค่ะ เพราะมีระยะเส้นทางใกล้กว่า เป็นทางตรงมากกว่า ไม่ต้องเบรก ไม่ต้องร้อนด้วยค่ะ เพราะสามารถขับใต้สะพานด่วนได้ค่ะ ถึงแม้ว่าเส้นทางจะใช้เวลา 44 นาทีนั้นจะดูใกล้กว่าหรือเร็วกว่าก็จริง แต่ในช่วงนี้มีการทำทางหรือทำสะพานแถวมหาวิทยาลัย เส้นทางหลักนี้จึงกลายเป็นเส้นทางที่รถติดที่สุดค่ะ แถมจะไม่ขยับเลย หรือมีการขยับน้อยมาก ถึงแม้ว่าไอจะออกแต่เช้าออกสายหรือออกบ่าย ก็จะมีค่าเท่ากันค่ะ หากว่ามีการทำสะพานเสร็จ เส้นทางนี้ก็จะกลับมาเส้นทางของไอซ์ปกติค่ะ ต่อนะคะ เรามาดูเส้นทางที่ใช้เวลา 48 นาทีกันค่ะ เส้นทางนี้นะคะ เป็นเส้นทางที่สามารถทะลุออกจากบ้านไอซ์ได้ง่ายกว่าเส้นทาง 44 นาทีค่ะ และที่สำคัญของกินเยอะมากด้วยค่ะ เพราะว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางชุมชน มีตลาด มีของกินเยอะมาก ถนนจะกว้างๆ จึงค่อนข้างที่จะแคบลงไปเลยค่ะ เนื่องจากที่มีรถสัญจรไปมามากมายอีกทั้งยังมีรถที่ชอบจอดข้างทางอีกด้วย เส้นทางนี้นะคะมีซอยให้เราสามารถเลาะละไปยังเส้นทางอื่นๆ ได้เยอะด้วยค่ะ เส้นทางที่ 48 นาทีส่วนมากไอซ์จะใช้เวลาแวะของกินตอนเช้าๆ กินจะไปก่อนโรงเรียนค่ะ แต่สุดท้ายแล้วเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่บรรจบกับเส้นทางแรกค่ะ มีการทำสะพานหน้ามหาลัยเสร็จ ก็คงจะต้องกลับมาเลือกเส้นทางนี้เหมือนเดิมค่ะ และเส้นทางสุดท้ายนั้นคือเส้นทางที่ 3 ค่ะ เป็นเส้นทางที่อาจจะดูเวลานานหน่อย แต่นั่นก็เป็นเพราะว่าเส้นทางที่เชื่อมกับทางมอเตอร์เวย์นั่นเองค่ะ เป็นเส้นทางที่วิ่งง่าย วิ่งตรงอย่างเดียวมาลงตรงด่านมอเตอร์เวย์พนัสหรือที่รู้จักกันก็คือแยกไฟแดง ดอนหัวห้องนั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็วิ่งตรงลงมา ถึงสี่แยกถนนเลี่ยงเมืองชลบุรี จากนั้นก็จะเลี้ยวขวาตรงยาวๆ และเลี้ยวซ้ายอีกทีตรงตลาดนัดอมตะค่ะ ขับตรงไปอีกนิดก็กลับรถเพื่อไปมหาวิทยาลัยเรากันค่ะ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ไอซ์ใช้หลังจากที่มีการทำสะพานเสร็จ ถึงแม้ว่าเส้นทางนี้จะต้องเสียค่าทางด่วนประมาณ 10 บาท แต่ก็เป็นเส้นทางที่ไม่ต้องเบรกบ่อย ไม่ต้องเสียค่าผ้าเบรก ไม่ต้องเสียเวลาจอดรถติดนานๆ กินน้ำมันเปล่าๆค่ะ สรุปต้นทุนนะคะ เส้นทางที่ 1 ใช้ระยะประมาณ 44 นาที เสียค่าต้นทุนคือค่าน้ำมันที่ใช้สำหรับการเดินทาง และเสียค่าน้ำมันไปโดยเปล่าประโยชน์ค่ะ จากนั้นการรอรถติดเวลานาน วิธีคิดคือ ราคาค่าน้ำมัน 26.58 บาท รถเติมน้ำมันประมาณเต็มถังประมาณ 1,000 บาทค่ะ นำ 1,000 บาทมาหารกับ 26.58 บาท เท่ากับ 37.62 หรือประมาณ 38 ลิตรค่ะ ถึงเต็มถัง จากนั้นนำระยะทางจริงจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดหมายปลายทางจะอยู่ที่ประมาณ 38.50 กิโลเมตร หารกับ 38 ลิตรค่ะ จะได้เท่ากับ 1.01 ลิตร คือน้ำมันต่อลิตรที่ใช้จริง จากนั้น 1.01 ลิตร มาบวกกับความเร็วที่วิ่งไม่คงที่และในช่วงเวลาจราจรติดขัด ถ้ารถติดใช้น้ำมันประมาณ 40 ถึง 14 กิโลเมตรต่อลิตร ถ้าทางตรงวิ่งปกติ 15 ถึง 20 กิโลเมตรต่อลิตร จะได้ประมาณ 4.5 ลิตร คือน้ำมันที่เราใช้จริง นำไปคูณกับ 26.58 คือราคาน้ำมัน จะได้ต้นทุนเท่ากับ 119.61 บาทค่ะ เส้นทางที่ 2 ใช้ระยะเวลาการประมาณ 48 นาที เสียค่าต้นทุนคือค่าน้ำมันที่ใช้สำหรับการเดินทาง เสียค่าเสื่อมของผ้าเบรกที่เบรกบ่อยๆ ในเส้นทางชุมชน และเสียค่าน้ำมันโดยเปล่าประโยชน์ค่ะ จากการรอรถติดเป็นเวลานานวิธีคิดคือราคาน้ำมัน 26.58 บาท รถเติมน้ำมันเต็มถัง 1,000 บาท นำ 1,000 บาทมาหารกับ 26.58 บาท เท่ากับ 37.62 หรือประมาณ 38 ลิตรค่ะ เต็มถัง จากนั้นนำระยะทางจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดปลายทาง จะอยู่ที่ประมาณ 33.2 กิโลเมตร หารกับ 38 ลิตร จะได้เท่ากับ 0.87 ลิตร คือน้ำมันต่อลิตรที่ใช้จริง จากนั้นนำ 0.87 ลิตร มาบวกกับความเร็วของรถที่วิ่งไม่คงที่ และใช้ช่วงที่รถจราจรติดขัด ถ้ารถติดใช้น้ำมันประมาณ 10-14 กิโลเมตรต่อลิตร ถ้ารถตรงวิ่งปกติ 15-20 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ จะได้ปริมาณ 4 ลิตร คือน้ำมันที่เราใช้จริง นำไปคูณกับ 26.58 คือราคาน้ำมัน จะได้ต้นทุนประมาณ 106.32 บาทค่ะ เส้นทางที่ 3 ใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณ 56 นาที เสียค่าต้นทุนคือค่าน้ำมันที่ใช้สำหรับเดินทาง และเสียค่าทางผ่านมอเตอร์เวย์อีก 10 บาท วิธีคิดคือราคาค่าน้ำมัน 26.58 บาท รถเติมน้ำมันเต็มถัง 1,000 บาทค่ะ นำ 1,000 บาทมาหารกับ 26.58 บาท เท่ากับ 37.62 หรือประมาณ 38 ลิตรเต็มถังค่ะ จากนั้นนำระยะทางจริงจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดปลายทาง จะอยู่ที่ประมาณ 48.1 กิโลเมตรหารกับ 38 ลิตร จะได้เท่ากับ 1.27 ลิตร คือค่าน้ำมันลิตรที่ใช้จริง จากนั้น 1.27 ลิตร มาบวกกับความเร็วของรถที่วิ่งไม่คงที่และในช่วงเวลาจราจรติดขัดค่ะ ถ้ารถติดใช้ประมาณ 10-14 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ถ้าทางตรงวิ่งประมาณ 15-20 กิโลเมตรต่อลิตร จะได้ประมาณ 6 ลิตร คือค่าน้ำมันที่เราใช้จริง นำไปคูณกับ 26.58 คือราคาน้ำมัน จะได้ต้นทุนค่าน้ำมันเท่ากับ 159.48 บาท แล้วมาบวกค่าทางด่วนอีก 10 บาทค่ะ รวมเป็น 169.48 บาทนะคะ สรุป 3 เส้นทาง ถ้าเป็นเลือกเส้นทางที่ประหยัดที่สุดคือเลือกเส้นทางที่ 2 ค่ะ แต่ถ้าเราต้องการใช้เวลาเร่งรีบ เส้นทางที่ 3 ถือเป็นเส้นทางที่ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณอาจารย์และเพื่อนๆที่รับฟังจนถึงขนาดนี้ วันนี้ไอซ์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ